สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาตามครูบาเนาะเพิ่นก็เข้ามาเลขติดเดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะใครสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามา หนึ่งพันสามร้อยบาทกระจับเงินกระจับทองคู่ละหนึ่งพันบาทนะคะแล้วก็สบู่เจแดงนะคะเนาะสบู่เจแดงรอก่อนเด้อค่ะเพราะว่าน่าจะเป็นวันจันทร์วันจันทร์จัดส่งนะคะเพราะของมาอีกทีก็คือวันศุกร์นะคะเนาะผู้ใดที่สั่งจองก็รอก่อนนะคะเนาะแต่ฮักแต่ว่าไอ้ดำก็ไปบ้านหรือเปล่าเธอเธอจะไปบ้านฉันไหมมาหน่อยไปได้ค่าเงินเนี่ย
โอ้มันได้ตัวเก่ามันจักสิเป็นแนวใดเด้
โอ้ยตัวเก่าไปตัวเก่าแล้วค่ะงวดนี้
อืม
สิมาตัวเก่าติ
อืมมัน <coughs> มันได้ตัวเก่ามันบ่อยากคักปานใดนะอืม
บ่แม่นดอกว่ามันเฮ็ดยาก
อืม
สูตรรอบนี้ดวงเท่านั้นเพราะว่ายังเลขมันออกแปดว่าใส่ไหมคะมันผิดระบบ
เลข
มันออกผิดเนาะ
เออ
คือจั่งเลขลอกซับไปกินนี่แหมมันเลขตามบ่ได้แต่ว่าก็ทันได้คำนวณสูตรอยู่ว่าเบิ่งเลขครูบาเพิ่นเนาะค่ะเนาะงวดนี้งวดที่สิบหกธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะใครสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามา หนึ่งพันสามร้อย บาท ชุดสีส้มก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะคะแล้วก็กระจับเงินกระจับทองก็คู่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะรายชื่อเราก็จะเอาไปเปิดดวงเสริมดวงให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะไล่ซื้อไปให้ปูแล้วนะคะเนาะแล้วก็สบู่เจ๊แดงไม่สนใจแอดไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า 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 หก สอง นะคะทุกผู้ชม บันทึกเบอร์ทักไลน์เข้ามาเลยเด้อตอบกันทุกคนนั่นแหละเนาะค่ะเนาะบางที่คนโทรเข้ามาไลน์ก็เลยรับสายบ่ได้รับสายก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะเนาะแต่ว่าก็เอาที่แน่ๆก็คือบันทึกเบอร์แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่มาแล้วอยากได้หยังก็เขียนไว้ในหั้นล่ะค่ะเดี๋ยวแอดมินน้องแอดมินเขาจะเข้าไปตอบเนาะค่ะเนาะเผื่อว่าจะได้จองสินค้าได้ถูกต้องนะคะเพราะว่าบางที่ลูกค้าเพิ่นก็จองมาหลายแอดมินเพิ่นก็ทำงานคนเดียวเพิ่นนะคะก็เลยสิเป็นยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะขายดีก่อนจั่งสิจ้างแอดมินจักสิบคนพู้นล่ะหาธุรกิจบ่ลงก่อน
นี่แหละคู่เด่น
คู่เด่นบ่คะเนี่ย
อืมจังมันสิเป็นแนวใดมันเฮ็ดมันได้เฮ็ดมันได้ตัวเก่า
เห็นบ่
อืม
มาสูตรนี้บ่ครับนี่
อืม
สามแปดก็จะติดดูแท้สามแปดเนาะ
มันเฮ็ดได้
เดี๋ยวนี้เจ้าใดก็มีแต่อันสันเด้เนาะปู่เนาะมันมันมันบ่เห็นมันมีแดด
มีมีอีกตัวตัวนึงเอาเขียนหนึ่งห้า
ตัวนี้ค่ะ
หกห้า
ค่ะ ฟังปู่ออกไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะสูตรอิหยังหลักใดหลักใดเนาะค่ะเดี๋ยวจั่งสิสามารถสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งให้ความมั่นใจเนาะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มั่นใจนำปู่แต่ว่าผู้ที่ติดตามปู่ก็น่าจะรู้อยู่ดอกนะครับ ปู่เพิ่นก็เข้าดีโอ้คนเบิ่งรอบนั้นก็เกือบแสนอยู่เด้สำหรับเลขครูบาเพิ่นนะฮะเนาะก็ถือว่าดังในย่านนี้คือกันนะฮะเนาะถือว่าดังอยู่คือกัน คนก็ติดตามอยู่คือกัน เอาไปเป็นเพิ่มไปเป็นอีกสูตรเอาไปเป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะมันบ่ตันเด้พอมันเหมือดมันอันนั้นเนี่ยค่ะมันถึงแดดมันบ่แจ้งบ่ชัดนะฮะเนาะหลักสิบก็แปดกับเจ็ดหลักหน่วยก็ให้สามกับเก้าหลักหน่วยบนให้ห้ากับสามคู่เด่นก็ห้าสามแปดสามแปดเก้าหกห้ารอบนี้ให้สี่คู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
สี่คู่
รอบนี้ให้สี่คู่เนาะทุกเทียบผู้ให้ยาโกสามคู่งวดก่อนนั่นแม่นบ่
แม่นสามคู่มัน
สามคู่สี่คู่บ่หลายเด้อล่ะ
บ่เข้า บ่เข้าแต่ว่า
ก็เลวี่นี่เด็ดๆเลยเห็นบ่ค่ะ
บ่แต่ว่าเจ็ดกับแปดนี่ครูบามั่นมั่นใจอยู่นี่ตัวนี้เจ็ดกับแปดนี่แต่ว่าเจ็ดนี่จักสิเอามาใส่ตัวใด
ค่ะ
อืมเจ็ดนี่เพราะว่าครูบาหาจับคู่บ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเลขที่ครูบามักมันมีตัวนี้
โอ้ยงามอยู่งามอยู่ค่ะงามอยู่เลขมงคลดีอยู่
ครับมันอันนี้สสองตัวนี้สิเป็นตัวรองมันนี่
ค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้
อืม
เป็นตัวรองแต่เจ็ดนี่ก็คิดว่าสิมามันจักสิมาตัวใดหั่นน่ะ
ว่า จับใส่แล้วปู่จับใส่เลยค่ะ
จับใส่จักสิไปจับใส่ตัวใด
หลักหน่วยหลักสิบปู่นี่ดิเอาที่มันมีอยู่แล้วนี่แล้วเนาะ
มันนั่นที่มันมีมันก็แม่นเป็นเลขดับคู่
แม่นบ่ค่ะ
เลขดับมันมีสิบเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ด
เลขดับบ่ปู่
แม่นสี่เจ็ด
ดับอยู่ตลอดแม่นบ่ค่ะ
ถ้าเฮ็ดมาเนี่ยมันก็ยังบ่พลาดเด้
ได้เอามามาให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เลือกเบิ่งอีกแนวทางแหน่ปู่
แต่ว่าเลขติดปูมันติดอยู่จับคู่บ่ถือซื่อๆเนาะ
เด้เลขดับผู้ว่าเฮ็ดมั่วกันบ่ได้อันนั้นแยกออกเพราะเฮ็ดไว้ใช้เจ้าของหั้นนะ
ค่ะ
บ่อยากให้ผู้อื่นนั่นถ้ามันพลาดมากกับเจ้าสิเว้าใส่
เอามันเกิดคนละคนเนาะก็เจ้าก็มีเลขดับกันอยู่เด้อค่ะ
อันนี้เพราะว่าเฮ็ดไว้ให้เจ้าของไว้เบิ่งเอง
อันนี้ก็เป็นเลขดับปูเนาะมันโตเสื้ออันจะเล็กเนาะ
คันบ่เขียนใหม่สิเขียนที่เลขดับลองเบิ่ง
แม่นบ่
สูตรไปสูตรมันเนาะ
อืม
ค่ะ
เอา
เนาะเดี๋ยวเขียนให้ทันทีก็ได้มันจะแม่นแน่
เอาเขียนข้างล่างเลขดับก็ได้ค่ะนี่
อ่าผู้ใดอยากเบิ่งวะ
เนาะแม่นแม่นค่ะแม่น
อยากก็ไปเบิ่งเอา
ดับปูสิดับอยู่บ่จังซี่นะแต่เพราะว่าอาจารย์อื่นๆท่านอื่นๆก็ ท่านอื่นๆนี่ก็เพิ่นว่าดับเพื่อนนี่ปู่ ดับแล้วก็อยู่ขนาดหกสิบเจ็ดสิบตัวยังอยู่เนาะ ของอันเซียนอีหยังก็ ที่เจ๊แดงเพิ่นลงคลิปแหมปู่ ดับเอาอยู่เพิ่นว่าป๊าดหกสิบเจ็ดสิบตัวเอาอยู่เบิดทุกตัวบ่มาบนบ่มาล่าง เลยแบบ ดับคักดับแน่ดับดับแล้วกัน บ่มีบ่มีมาหลุดจักเที่ยดิปู่
แม่น
แล้วก็เลขสูตรหวยคุณย่านี่ก็ดับอยู่แต่ว่าหลุดแน่บ่หลุดแน่แต่ว่าอีก
มัน มันของครูบานี่มัน
ตะพรบ่
ก็ยังบ่ยังบ่พลาดเลย เพราะครูบาใช้มาตลอด
เฮาสิได้เรียกซื้อได้นำนั่นน่ะ
อืม
เพื่อเป็นการที่งบหน่อยแล้วก็ ซื้อบ่หลายตัว
อันนี้ไปกลับเด้อเลขดับ
ค่ะไปกลับเลนบ่ค่ะ
แม่น ถ้าอยู่ในคู่นี่ก็คือบ่ต้องเอาโลด
บ่ต้องซื้อ
แม่น
ถ้าบ่มีในนี่ ถ้ามันมีในนี่บ่ต้องซื้อมันบ่ถูก
แม่น มันบ่เข้านะทั้งล่างทั้งบนเพราะครูบาเฮ็ดมาอยู่ตลอดมันก็บ่เห็นว่ามันสิเข้ามาจักเทื่อ
ค่ะ อืม มีเลขมาจักตัวบ่ในหั้น อืม อืม
จากมันจักโตได้เลขดับเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดตามสูตรมัน
เลขดับ สี่แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามตัวเองนะฮะยี่สิบสามตัวเลขดับดับยี่สิบสามคู่
ก็มี
สิบสามคู่เป็นสี่สิบหก
ยี่สิบสามคู่ก็สี่สิบหก
สี่สิบหกไปกลับ
อืมสี่สิบหกนะฮะ
แม่น
คุณนะตอนนี้ก็สี่สิบหกตัวแล้วก็ถือว่า บ่นั่นนี่เนาะ ถือว่าลดค่า ใช้จ่ายหลายอยู่เด้อ
นะคันผู้ใดมีอันเลขดับอีกมาเพิ่มอีกก็เอาเข้าไปอีกก็ได้ มีเลขดับมา
เนาะมาแคปไว้แล้วก็ต่อเอาไว้โลดติปูติ
แม่น
คัดลองเบิ่งลองเบิ่งติ
ครับลองเบิ่ง ลางเทื่อก็มันมีเลขดับเจ้าของมาเขียนใส่นี่มันพอเบิ่งลางเทื่อมันก็เบิ่งบ่ทั่วถึงคือกันในขนาด
<laughs>
อืม
เบิ่งเรียกเบิ่งเอาดีๆเนาะฮะเนาะ
เออ
แคปหน้าจอไว้เลขครูบาเนาะค่ะเนาะ หลักสิบ สิบอิหยังนี่หลักสิบสิบ
มันสิบ
แปดกับเจ็ดใช่ไหมคะ
แปดกับเจ็ดนี่คือมันมาได้ทั้งล่างทั้งบนนะนะ
ค่ะ โอ้แต่ว่าตัวเน้นๆบ่ค่ะนั่นแปดกับเจ็ดน่ะ
แม่น แปดกับเจ็ดแต่ว่า สิบบนนี่แม่นมันไปแล้วว่าเจ็ด
ค่ะ
คันแม่นได้ก็สิแม่นได้แต่ล่าง คัน
ข้างเจ็ดน่ะบ่
<coughs> แม่น ข้างล่างมันก็สิมาได้แค่ตัวนี้
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นตัวนี้ก็เป็นบนซะนี่ตัวนี้
เป็นบนก็จะเป็นแปดห้าแปดสามเองสั่นบ่ค่ะ
แม่นแปดห้าแปดสาม
คันเฮาไปจับใส่กันเนาะ
แต่ว่าแปดห้ามันมาแล้วตัดออก
ก็แปดสาม
มันก็เหลือแปดสามบน
ค่ะ ก็บ่ได้นั่นเนาะบ่ได้บ่หลายตัวเด้อซั่นน่ะเนาะปู่เนาะ
เออ
เลขสาม
คันเอาจับไปโยงใส่สามคู่หนึ่ง
สามคู่เลขสามคู่
สี่คู่แล้วตอนนี้แปดห้าพร้อม
คันสิเอาเจ็ดใส่นำเขาก็เอานี่เอา ล่างอย่างเดียวเนาะ
ตัวเดียวเลยติปู่เห็นแขนรถบ่
ล่าง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
บน มันก็สิมีแปดสาม
แม่นรถ ค่ะ
มันแปดสามคันมันหน่อยคู่เขาก็ เพราะว่า
บนตัวเดียวมันตัวสั่นเนาะ
แปดห้ามันมาแล้วครับ
อัดเอาโลดติค่ะ
มันบ่ต้องเอาบาดนี้
ค่ะ
เพราะว่าเลขห้านี่ครูบามันมันมักตัดออกบ่ได้เอามาเป็นหลักหน่วยนี่เอาหกมาใส่แทน
โอ้
อืม
จังซี่ติ
อ่า เล่นแบบนี้เลย
ค่ะ
บนล่าง
งวดนี้เนาะครับเนาะ
เนี่ย
อืมบนสองคู่ล่างสองคู่โอ้ยก็บ่หลายดอกสี่คู่หนึ่ง แล้วข้างล่างก็จะเป็นสูตรดับปูเนาะค่ะเนาะ
แม่นอันนี้เป็นเลขดับเลยจะไปซื้อเลยตัว
เอา ค่ะ ดับดับอยู่ดับอยู่ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขครูบาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าคันมันติงตรงกับเลขดังเขาก็ซื้อไว้นำแน่อย่าไปเชื่อคักอะไร
ค่ะอย่าไปเสียคักหลายติเอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เออ เออคันว่าโอ้ยเลขดัง
พิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
เลขดังมาพัดว่าสิมาดับคู่มันบ่กล้าซื้อเลยผมปิดไปบ่ได้ซื้อได้คือเก่า
<laughs> เขาบ่ได้ห้ามซื้อแต่ว่าให้เบิ่งเวลาเลขดับเนาะค่ะเนาะ
เออ เบิ่งเป็นแนวทางซื่อดอก
ค่ะ แคป
แต่ว่าเอาไว้เบิ่งก่อนก็ได้อย่าพาเชื่อนะเพราะมันมันสิอยู่หรือบ่อยู่นะ
ค่ะสิดับอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวรอบหน้าเรามาตามอีกรอบนี้เอาไปชมไปก่อนเนาะแม่นบ่ค่ะ
แม่น
รอบหน้ายังมาเบิ่งอีกว่ามันสิดับ อยู่หรือเปล่า ติดตามไว้ดีๆนะคะสำหรับเลขครูบาเพิ่นก็ยังบ่ค่อยหลุดเคยพลาดงวดนี้ก็ให้บนมาสองตัวล่างสองคู่ก็ แปดสามหกห้าข้างบนนะคะส่วนล่างก็เจ็ดสามเจ็ดเก้านะคะเนาะคู่เด่นก็ไปหาสามแปดสามแปดเก้าหกห้าก็ดึงออกมาเบิดแล้วเนาะดึงยอด
อ๋อ
ลงมาผิดแล้วนะฮะแล้วก็เอ้า สุดท้ายก็ขอให้ โชคดีมีชัยร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะเนาะกับครูบาเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวเดือนคนเดิม ช่องสายฟ้าพารวยก็จะขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชม สุขภาพแข็งแรงในหน้าหนาวนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ